แจ้งด่วนข่าวนี้ เฟส3 ดิจิทัลวอลเล็ตเตรียมรับเงินตามเลขท้ายบัตรประชาชนจริงหรือไม่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 16 มีนาคม 2568 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมสำหรับการแจกเงิน 10,000 บาทล่าสุดนะคะ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ แน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ จากกรณีในตอนนี้นะคะที่สอบถามกันเข้ามาว่าจะมีการโอนเงิน 10,000 บาทเฟส 3 ให้ตามลำดับเลขท้ายบัตรประชาชนจริงหรือไม่นั้นนะคะ ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เปิดเผยว่าจากประเด็นดังกล่าวได้ประสานงานร่วมกับกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังตรวจสอบพบว่าเป็นข้อมูลเท็จนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ขอชี้แจงว่าขณะนี้ยังไม่มีการประกาศหลักเกณฑ์การจ่ายเงิน 10,000 บาทเฟส 3 ตามเลขบัตรประชาชน ซึ่งปัจจุบันนะคะรัฐบาลได้ทำการ จ่ายเงินในกลุ่มของผู้สูงอายุในรอบการโอนเงินซ้ำอยู่นะคะ ซึ่งในส่วนของกลุ่มเฟส 3 นั้นยังไม่ได้ดำเนินการจ่ายเงินแต่อย่างใดประชาชนโปรดอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมติดตามข้อมูลจากแหล่งข่าวสารที่น่าเชื่อถือได้ เช่นเว็บไซต์ของรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลส่วนตัวกับแหล่งข่าวที่ไม่น่าไว้ใจและจากประเด็นข้อสงสัยเรื่องการใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส 3 ที่ว่าทำไมจึงสามารถซื้อเหล้าบุหรี่ได้แต่ไม่สามารถใช้จ่ายค่าเทอมมือถือน้ำไฟได้รัฐบาลได้ชี้แจงว่ามีจุดประสงค์หลักเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค การที่ไม่ได้กำหนดรายการสินค้าต้องห้ามก็เนื่องจากข้อจำกัดในการบริหารจัดการเพราะการควบคุมรายการสินค้าโดยตรงทำได้ยากในทางปฏิบัติ จึงเลือกที่จะควบคุมประเภทของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการแทน นอกจากนี้ การที่ค่าเทอมค่ามือถือค่าน้ำค่าไฟถูกจัดอยู่ในค่าบริการก็ไม่ตรงตามเงื่อนไขของโครงการที่เน้นการซื้อสินค้ารัฐบาลเชื่อว่าประชาชนจะสามารถนำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายในส่วนอื่นๆและจัดสรรเงินส่วนตัวมาจ่ายค่าบริการเหล่านี้ได้และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารล่าสุดที่นำมาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับใครที่คอยเกาะติดการแจกเงิน 10,000 บาทนะคะไม่ว่าจะเป็นเฟส3ที่กำลังจะมีการแจกในเร็วๆนี้หรือจะเป็นกลุ่ม 21 ปีถึง 59 ปีหรือจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นนะคะก็ต้องฟังข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้เท่านั้นนะคะในส่วนตรงนี้มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ